ขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากการอุปโภคบริโภคและกิจกรรมต่างๆ ได้กลายเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ เช่นเศษผักผลไม้อาหาร ขยะนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่นแก้ว พลาสติก หรือขยะทั่วไป เช่นหยากไย่ เศษวัสดุ และขยะอันตราย อย่างหลอดไฟ ยาหมดอายุ ปริมาณขยะมูลฝอยเหล่านี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามการเพิ่มของอัตราประชากร วิถีการบริโภค การพัฒนาเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และอุตสาหกรรม ปริมาณขยะมากมายแบบนี้ พวกเราคงต้องมาร่วมกันหาทางจัดการ แต่จะทำอย่างไรดี
คุณยายจะไปไหนคะ
ยายจะไปซื้อกับข้าวจ้ะ
หนูไปด้วยค่ะ เอ๊ะ ทำไมถุงขยะเยอะจังเลย อ๋อ คิดออกแล้ว คุณยายจะไปตลาดเหรอ หนูไปด้วยนะ เอาตะกร้าไปด้วยค่ะ
ดังนั้น คำตอบของการจัดการขยะให้เกิดผลสำเร็จได้ จึงอยู่ที่ความตระหนักและการร่วมรับผิดชอบของผู้ผลิตขยะ ซึ่งหมายถึงทุกคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในชุมชน ธุรกิจร้านค้า อุตสาหกรรมและหน่วยงานต่างๆ ไปซื้อกับข้าว ใช้ถุงผ้า หรือตะกร้าเพื่อลดการเกิดขยะได้นะคะ